จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเรามีเงินไว้ใช้ยามที่เราแก่ตัวลง วันนี้นะคะเราก็จะมีไอเดียวิธีหาเงินไว้ใช้ยามแก่ชรากันค่ะ เป็นการลงทุนแค่เพียงเล็กน้อยในการปลูกต้นไม้ไว้ และก็ปล่อยให้เวลาทำงานหาเงินแทนเรา ยิ่งตอนนี้นะคะ หลายท่านยิ่งมีอายุน้อยๆ แนะนำให้วางแผนล่วงหน้า พอเราอายุถึง หกสิบ ปี เราก็จะมีเงินหลายล้านไว้เลี้ยงเราในอนาคต เพราะว่าพอถึงวันนั้นหลายๆคนผันตัวเองกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับพ่อแม่ ในวันนี้ก็อย่าละเลยที่เราจะไม่ลืมวางแผนอนาคตไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะทำให้ชีวิตบั้นปลายของเราเนี่ยมีความสุข อย่างแรกเลยก็ต้องเริ่มวางแผนที่จะทำอะไรให้มันงอกเงยขึ้นมา ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรงทำไหวในวันนี้ค่ะ เราโชคดีมากนะคะ ที่มีสวนมะยงชิดรัตนานิยมแห่งนี้เป็นสวนของเรา และเราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
วันนี้นะคะก็จะพาไปปลูก ต้นไม้ป่ากันนะคะ ที่สวนนะคะก็มีพื้นที่อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปปลูกไม้ป่าเพิ่มนะคะ เพื่อให้พื้นที่มันไม่ว่างเปล่านะคะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ
เตรียมไปปลูกอีกแล้วค่ะ วันนี้ สองร้อยต้น
ขุดหลุมยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
เออขุดหลุมยังไม่หมดเลย แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ได้ตัดหญ้าถางหญ้าเลย
อ๋อ
ที่ฝั่งทางนู้นอ่ะ
นี่ตรงนี้
แต่แต่ได้ร้อยกว่าต้นแล้วล่ะ แต่ได้ร้อยกว่าหลุมแล้วล่ะ
หลายท่านคงสงสัยนะคะว่าต้นนี้คือต้นอะไร ลองทายกันดูนะคะว่าจะทายถูกหรือเปล่า บอกไว้ให้นิดนึงนะคะว่าต้นไม้ชนิดนี้คือไม้ป่าที่ตลาดกำลังต้องการมากๆเลยในตอนนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นพะยูงนั่นเองค่ะ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้อธิบายไปแล้วว่าต้นพะยูงที่เราจะปลูกเนี่ยก็จะมีสองพันธุ์นะคะ ก็คือต้นพะยูงไทยกับต้นพะยูงฮวงหัวลี่หรือว่าพะยูงไหหลำนั่นเองค่ะ หลายท่านที่เป็นชาวสวนนะคะ ก็จะรู้ว่าชีวิตชาวสวนเนี่ยมันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีอนาคตไหมวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง โลกเรามันจะเป็นยังไง เศรษฐกิจจะเป็นยังไง แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงแบบยั่งยืน ถ้าเราทำสวนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ชาวสวนเนี่ยนะคะ เราไม่มีบำนาญเหมือนข้าราชการนะคะ เราก็จะต้องคิดว่าจะทำยังไงที่เราจะมีเงินในอนาคต เมื่อเราปลูกต้นไม้ไว้แล้วทำยังไง ต้นไม้นั้นจะทำให้เรามีรายได้ในอนาคตได้ เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องปลูกอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ ที่มันจะสร้างรายได้ให้เราในเวลา สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วเราจะมีเงินก้อนนึงเนี่ย เพื่อไว้ดูแลตัวเอง หรือในยามที่เราเจ็บป่วยไข้ขึ้นมา ไม่มีใครดูแล หรือว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานหนักๆได้แล้ว เราก็จะมีเงินก้อนนี้นะคะ ไว้ช่วยเรายามแก่ค่ะ สิ่งที่เราทำนะคะ เราก็เริ่มปลูกพะยูงค่ะ เราปลูกทั้งพะยูงไทยแล้วก็พะยูงตามกระแสนะคะ อย่างเช่นพะยูงไหหลำนะคะ เพราะว่าจะมีมูลค่าสูงมากเลย ถ้าเราขายในอนาคตนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าตลาดในอนาคตมันจะเป็นยังไง เขาจะรับซื้อไหม แต่ที่แน่ๆเรามีต้นไม้แน่นอนค่ะ ต้นไม้ที่จะทำให้เราขายได้ แล้วก็เอาไว้ปลูกบ้านสร้างบ้านก็ได้ค่ะ มันก็คงเหมือนกับการซื้อที่ดินนะคะ ที่เราอะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ซื้อที่ดินแปลงเล็กๆสักแปลงหนึ่งแล้วเราก็พัฒนาที่ดินจนสามารถที่จะขายที่ดินได้ต่อไปในอนาคต อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่อยากจะปลูกต้นไม้เหมือนกับเรานะคะ ก็ลองมองหาต้นไม้ที่มีราคาในอนาคตดูได้ค่ะ แล้วเราก็ลองปลูกในพื้นที่ว่างเปล่านั้น เราเห็นตัวอย่างของคุณลุงเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่ปลูกพยุงรุ่นแรกไว้ราว สี่ร้อย ต้นเนี่ย ปลูกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุต้นก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปี มูลค่าต้นน่ะนับแสนบาทเลยทีเดียวนะคะในตอนนี้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ไม้พยุงเนี่ยจึงเป็นไม้เศรษฐกิจที่รัฐช่วยสนับสนุนปลูกแล้วได้รับเงินอุดหนุนอีกด้วยค่ะ ทางองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ยได้ส่งเสริมให้ชาวเกษตรกรแบบเราเนี่ยนะคะ มีการปลูกไม้เศรษฐกิจในพื้นที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง หรือพื้นที่ดินที่มีสิทธิ์ในการครอบครองโดยใช้ประโยชน์ทางด้านกฎหมาย โดยไม้ที่ปลูกนั้นก็จะต้องเป็นประเภทไม้โตเร็วและไม้โตช้า สำหรับไม้โตช้าก็หมายถึงไม้ที่มีอายุรอบตัดฟันมากกว่า สิบ ปี เช่น พวกสักประดู่ยางนาตะเคียนเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ในการปลูกซึ่งเกษตรกรแบบเราเนี่ยสามารถปลูกเป็นแปลง ปลูกบนคันนาหรือว่าขอบแปลงปลูกแทรกหรือปลูกเสริมในพื้นที่ทำการเกษตรแบบเราเนี่ยในแบบต่างๆได้จำนวน หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ โดยรัฐบาลเนี่ยนะคะสนับสนุนค่าใช้จ่ายเงินลงทุนในการปลูกและบำรุงรักษาไม้โตช้าในอัตรา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ในช่วงปีแรกจะให้ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ปีที่สอง ปีที่สาม ปีละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะ แต่เราไม่ได้หวังตรงนั้น เราหวังที่ว่าในอนาคตไม้พยุงของเรานะคะ จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็ไปช่วยกันปลูกต้นพะยูงนะคะ พะยูงไทยแล้วก็พะยูงไหหลำเลยค่ะ ปลูกทั้งหมด สองร้อย กว่าต้นแล้วนะคะ เราก็ปลูกเองด้วยค่ะ ต้นพะยูงเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาตรึงไนโตรเจนได้ด้วย เขามีปมรากนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรเสริมไว้ข้างๆก็งามหมดเลยค่ะ ต้นพะยูงเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นต้นไม้ที่เขาเอ่อนิยมปลูกกันมานานแล้วนะคะ เป็นไม้ที่ส่งเสริมให้ปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขาก็ปลูกกันมาตั้งนานแล้ว ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ท่านที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ป่านนี้ก็เป็นเศรษฐีกันหมดแล้วค่ะ ซึ่งเราก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะ เขาก็เป็นต้นไม้ผลัดใบนะคะ ความสูงของต้นนะคะ ก็มีขนาดใหญ่สูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะคะ ในการปลูกเนี่ยก็ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาว่าตายยากมากๆเลย เคยตั้งทิ้งไว้ยังไม่ตายเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ดินถุงอะไร เพราะดินในพื้นที่เนี่ยดีอยู่แล้ว เป็นดินที่ขุดโคกขึ้นมานะคะ เมื่อก่อนมันเป็นนาข้าวค่ะ แล้วก็ขุดโคกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลายท่านอาจไม่รู้นะคะว่าไม้พะยูงเนี่ยทำไมถึงแพงจัง ปลูกกันยังไงแล้วรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราปลูกไปแล้วอะเราจะได้เงินอุดหนุนด้วยนะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยได้ยินข่าวว่ามีคนร้ายเนี่ยไปลักลอบตัดไม้พะยูงตามป่าหรือตามวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดนจับนะคะ มันเป็นไม้ที่ปลูกง่ายแต่ตัดยากค่ะ เพราะเป็นไม้ห่วงห้ามนะคะ ซึ่งการที่เราจะตัดต้นพะยูงได้นะคะ ก็จะต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อน แล้ว แล้วก็ไม่อนุญาตให้ส่งออก แต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีการปลดล็อกตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งไม้ห่วงห้ามอย่างพะยูงเนี่ยเราสามารถปลูกได้ถ้าเราปลูกในพื้นที่ของตัวเองค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณด้านหลังท้ายสวนนะคะ ที่ตอนนั้นเคยเดินมาแถวๆนี้นะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการที่น้องหมาหายไปนะคะ เพราะว่าโดนตัวเงินตัวทองเนี่ย อ่าน่าจะเอาเขาไปอะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปรับปรุงตรงพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว มะม่วงก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ที่เคยเดินถ่ายกัน ก็คือมะม่วงเนี่ยก็ตัดแต่งกิ่งสวยงามเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ก็จะโล่งขึ้นพวกต้นไม้อย่างเช่นกระถินนรงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ตัดออกไปเยอะเหมือนกันนะคะระยะเวลาในการปรับปรุงพื้นที่นานพอสมควรนะคะ ที่สวนตรงนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นนาข้าวมาก่อนแบบแบบข้างๆด้านนู้นนะคะ เป็นนาข้าวแล้วทีนี้ คุณพ่อก็ขุดยกล่องขึ้นมานะคะ เพื่อใช้พื้นที่ในการทำเป็นสวนโดยใช้ดินในพื้นที่ของเราเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการถมดินด้วย ตอนนี้ ก็จะต้อง พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ต่อไปนะคะ ก็คือ เราก็ทำการจะปลูกป่านะคะ ตอนนี้
พอปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมีไม้ค้ำยันแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นนะคะ เวลาลมมาเนี่ยนะคะ ต้นหักแน่นอนค่ะ ก็หวังว่าต้นไม้ของเรานะคะ จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีมูลค่าในอนาคตด้วยนะคะ ท่านใดที่รักการปลูกต้นไม้นะคะ ฝากกดติดตามช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราไว้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจซื้อกิ่งพันธุ์มะยงชิดก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก สวนมะยงชิดรัตนานิยมค่ะ หากวันนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยยังไม่มีความสุข มีปัญหาเครียดมากๆ มีภาระที่ต้องดูแลเบื่อหน่ายกับการทำสิ่งต่างๆ ไม่อยากทำอะไรเลย ให้ลองถามตัวเองดูนะคะว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเกิดขึ้นจากอะไร อยากให้พยายามใช้ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม อย่าใช้ชีวิตไปวันๆให้ว่างเปล่าเลยค่ะ อยากให้เริ่มดูแลตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมาย มีความฝันในสิ่งที่จะทำต่อไปกันนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ยิ้มได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปสวนกัน ไปไหมไปไหมไปไหมเด็กดื้อ เด็กดื้อไม่ไป นี่กินข้าวยัง โดดโดดเร็วโดด ไปแม่จะไปสวนแล้ว กัดอะไรอ่ะ กินข้าวเหรอ กินขนมเหรอ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าลูกค้าจะติดตามช่องนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้ากดถูกใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบว่ายอดสมาชิกไม่ค่อยเพิ่มก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเพิ่มเลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่มาซื้อหน้าสวนเนี่ยมาจาก YouTube แล้วก็มาจากเพจเยอะเหมือนกันนะคะ TikTok บ้างบางส่วนนะคะ ท่านใดยังไม่เคยติดตามก็ฝากติดตามช่องสวนมะยงชิดของเราไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากกันเสมอเลยค่ะ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่น แบบว่าไปเที่ยวไหนอะไรยังไงแนะนำที่เที่ยวนครนายกให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ